สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านสู่ช่องบ้านฝ้ายแชนแนลวันนี้จะพาท่านข้ามแม่น้ำโขงที่ด่านพรมแดนอำเภอเฉยงแสนตรงสามเหลี่ยมทองคำไปเที่ยวสปปอ,อาวไปดูเมืองดูใบในลาวว่าเป็นอย่างไรบ้างตามกันมาเลยครับ ดูใบในลาวก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำตั้งอยู่ที่เมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วซึ่งมีเนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาลประมาณ1,000 0หเฮกตาร์ซึ่งก็เป็นเขตตัวเมืองหรือการพัฒนาตัวเมือง3,000เฮกตาร์และเป็นเขตพื้นที่อื่นๆอ,อีกประมาณ7,000เฮกตาร์การก่อสร้างดังกล่าวเริ่มมาตั้งแต่ปี2007 โดยกลุ่มดอกนิ้วคำมีสัญญาสัมปทาน99ปีเป้าหมายในการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำนั้นก็เพื่อพัฒนาเขตเศรษฐกิจแห่งนี้เป็นตัวเมืองใหม่ที่ทันสมัยมีพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจที่เข้มแข็งมีสังคมที่จเจริญรุ่งเรืองเป็นศูนย์กลางทางด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว มีความสงบเรียบร้อยและปลอดภัยการบริหารงานของเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำจะอยู่ภายใต้การบริหารงานของสภาการบริหารเขตเศรษฐกิจพิเศษในปัจจุบันการก่อสร้างในเขตดังกล่าวมีการก่อสร้างมากมายหลายอย่างทั้งโครงการก่อสร้างสนามบินสากลบกแก้วที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในท้ายปี2022 การก่อสร้างสวนน้ำขนาดใหญ่นอกจากนี้ในโครงการดังกล่าวยังมีการพัฒนาและการก่อสร้างหลาย,ลายอย่างทั้งที่อยู่อาศัยคอนโดโมิเนียมบ้านจัดสรรถนนหนทางระบบไฟฟ้าปรับปาสวนสาธารณะโรงพยาบาลศูนย์บันเทิงคาสิโนโรงแรมตลาดร้านอาหาร แต่งบนเทงและงานด้านกาษกรรมและอื่นๆอีกมากมายครับหากท่านมีความประสงค์อยากมาท่องเที่ยวที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำก็สามารถเดินทางมาได้ในช่วงนี้ทั้งสองเส้นทางคือข้ามแดนที่ด่านพรมแดนอำเภอเชียงของเมืองห้วยสายแขวงบ่อแก้ว ใช้เวลาเดินทางจากเมืองห้วยสายแขวงบ่อกแก้วอีกประมาณ1นชั่วโมงถ้าจะสะดวกข้ามแดนที่ด่านสากลสามเหลี่ยมทองคำซึ่งก็จะมีเรือจากฝั่งชิโรมมันไว้คอยบริการช่วงนี้เรามาชมบรรยากาศภายในตัวเมืองเกตสิ ate, ริพิจิตสามเหลี่ยมคำกันเลยครับ Fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me. Okay.